เขา658นี่ละ
สามตัวเลยติ
658 657
ขอโทษค่ะ
ครับ
657 658
ครับ
ของคุณพ่อเตียงเนาะค่ะเนาะ
เตียงอัคเดช
ค่ะ เขาสามตัวเลยติพ่อ
นี่ละก็เขาก็เห็นนี่ละ
สวัสดีครับพ่อ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณพ่อคุณพ่อเตียงเนาะ
เตียงอัคเดชที่มือแห่
คุณพ่อเตียงหรือว่าอาจารย์เตียงนะครับ สอบถามคุณพ่อนะครับ ผมพ่อไปทำพิธี แบบนี้บ่ครับกลางวันแสกๆไปขอตามพุ่มต้นไม้ใหญ่
ครับ อาจารย์บอกว่าให้เฮ็ดกลางวันจะเฮ็ดกลางคืน
อืมครับ
ผมก็เลยเฮ็ดกลางวันน้อยนะ
คุณพ่อถึงมาจากงวดแล้วครับ ที่ทำพิธีมานะครับ
อันไปเฮ็ดอยู่วัดคุณวัดป่าดงย่างนั่นได้258ครับมันเลยออก852
โอ้กลับกันซื้อ
งวดว่างหันได้957
ครับ
958
ครับ
แล้วก็657 658
อืม
ครับ
ก็เข้าทั้งสามตัวตัวนะพ่อ
มันเข้าไอ้856
อืม
ครับ หาซื้อลอตเตอรี่มันบ่ได้ก็ได้อัน8ก็ได้856มันก็บ่ถือ
ครับ
หาซื้อ85 86อัน86อัน8685มันบ่มี
อืม
ก็เลยได้อันซื้อเบิ่งแต่ลูกหลานเขาก็ถืออยู่บ่ถือหลายบ่4-5หมื่น
ครับ คุณพ่อ
มันหลาย
ส่วนมากก็ไปทำพิธีเอาตามต้นไม้ใหญ่บ่ครับ ตามต้นไม้ใหญ่ตามที่แรงที่
ครับถือว่างวดนี้ถือว่าเป็นงวดแรกซะ
ที่ศักดิ์สิทธิ์ ตรงนี้ขอเป็นงวดแรกบ่ครับ
ครับงวดหน้า
แต่ถูกสองงวดมาแล้ว
ครับสินำงวดหน้าสินับไปเรื่อยห้างวดสิขอเพิ่นห้างวดหม่องนี้
อืม
ถึงสิไปเฮ็ดหม่องอื่น
ครับ ก่อนที่จะไปขอตามต้นไม้ใหญ่นี่ต้องว่าตรงนั้นมีสิ่งสถิตหรือว่ามีตรงนั้น
ครับ มีเห็นเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นเจ้าแม่หรือเจ้าที่อยู่นี่ย่างให้เห็นนั่นนะ
อ๋อ
จังกล้าไปเฮ็ด
ครับ
ครับ
ต้องเห็นต้องมีให้เห็น
ยังมี
ถึงยังไปขอบ่ครับ
เขายังไปขอมา
ตรงนี้เห็นเพิ่นบ่ครับจึงมาขอ
เห็นแต่น้องเลยว่าเห็น
เพิ่นเห็นเป็นจังไดลักษณะไหนครับจึงมาขอ
เป็นลักษณะเพิ่นย่างว่าซั่นเพิ่นย่างคือยังผู้หญิงผู้ชายย่างย่างไปย่างมาแกบอกผมมาขอโดนแล้วแต่ว่าผมบ่ได้มา
อืม
เลยมาหัวตะมางวดว่าหั่นล่ะก็งวดนี้ล่ะ
ครับ
ก็ลองเบิ่ง
ครับ
ซื้อ FC เจ้าซื้อวางนี่
ผมช่องผมอ่ะช่องผมช่องอ้ายพองพองครับ
ฮะ
อ้ายพองพอง
ไอ้พองพองเดี๋ยวสิให้ลูกหลานเขาเปิดเบิ่ง
ครับ
เพราะว่าเขารอถ้าเปิดเบิ่งผมอยู่
ครับตะเบิ้งโลด
เออ
อ้ายพองพองเด้ออ้ายพองพารวยครับออนซอนถิ่นอีสาน
ครับ
นะครับทางช่อง YouTube ทางเพจ Facebook นะฝากกดติดตามด้วยนะครับ
ว่าในหลายคนว่าเนี่ยเขาทักมาถามผมไปศาลากลาง400 400กว่าคน
ส่วนมากนี่จะเข้าตรงๆเลยบ่พ่อ
ฮะ
ส่วนมากนี่จะเข้าตรงๆเลยบ่
ก็เขาจังซี่แหละครับคือเห็นนี่
เลขนี่หลายตัวบ่ครับพ่อ ตามที่ได้มา ตามที่ขอมา แต่
บางหันเนี่ยมันก็ได้มี 957 958 657 658 นี่ ครับ
ที่เข้ามาบ่ครับ
ครับ
อ่ะ เดี๋ยวนะ ผมไล่เนาะ งวดก่อนนั่นเขาพ่อได้
เก้า
ไอ้ 852 แม่นบ่ครับ
เออ ก่อนไปอีก
งวดก่อน งวดก่อนนั่น
งวดก่อนไปอีกได้ 258
เออ 258
มันมาออก 852
มันออก 852
เออ
แล้วก็มางวดล่าสุดบางหัน
ได้
อัน
957 958 657 658 มันเลยมาออก 865
ครับ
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 เรียกล่างอันได้ 5335 มันเลยมาออก 663 งวดว่างหันเด้
ครับ
เออ ว่างวดนี้เห็น 04 05 น่ะ
แต่ว่าใกล้ๆ กันละ 34 กับ 35 ลุง
เออ เห็น 04 05 เห็น 335
ครับ
535 แล้วก็ 0405
ครับ
เพิ่นเห็นจังซั่นเนาะ จังสิว่าจั่งใด
ของคุณพ่อนี่จะทำพิธีแบบนี้อย่างเดียวบ่ครับ
เฮ็ดจังซี่ล่ะครับ
บ่มีความฟุ้งความฝัน บ่มีสูตรมีหยังเลย
บัดนี้ผมก็เดี๋ยวไปเสี่ยงเบิ่งแล้วบ่แลง
โอ้
ฝันดี
ต้องไปเสี่ยงเบิ่งอีกรอบหนึง
เสี่ยงเบิ่ง
เลขตัวนี้บ่ครับ
ได้ปลาเรือหนึ่งไปเสี่ยงเบิ่ง
เลขที่พ่อทำในมื้อนี้ก็คือ 335
535
535
เออ
แล้วก็
อัน 0405
0405
ครับ
ครับ พ่อหลังจากทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต้องเอาตัวเลขตัวนี้ ไปเสี่ยงอีกรอบหนึง
ไปเสี่ยงครับ
อ๋อ นั่ง ถ้าว่าฝันดี
สมาธิอยู่เฮียน ไหว้พระรับศีลแล้วก็ ไหว้พระอยู่เฮียนแล้วก็เสี่ยงเบิ่ง ถ้าฝันดี ถ้าหากเลขเข้ามันสิฝันดีครับ
ครับ
อันเลขเข้า ถ้าเลขเข้าฝันดีคืองวดว่างั้นล่ะ ฝันดี ฝันว่าพ่อบอกไปเอาเรือ ไปเบิ่งมีแต่ปลาเต็มเรืออยู่ โอ้ ผู้ใดเอาปลามาใส่เรือให้เพิ่น
ครับ
เลยฟ้าวถอหนี ย้านเขามานำ ย้านเขามาเอานะ
ครับ
แล้วมัน ป่านนี้ งวดนี้ฝันว่าเขามาแทกนาให้อยู่พุ้น กลางโน่นกลางทุ่ง
ครับ
แทกนา ซุมนาเงินเยียวยานาทะเลบัวแดงน่ะ เขามาแทกให้
ครับ
ไปหาเขาเมื่อวานนี่ เขาว่าสิมาแทกกันไว้น่ะ
ครับ
ครับ
เอา สำหรับตัวเลขที่พ่อไปทำพิธีมื้อนี้ได้มื้อนี้ พ่อมีความมั่นใจส่ำใดขนาดใดครับ ตัวเลขที่มองเห็นครับ ที่มองเห็นนะครับ
ห้ามาแรงครับ
ฮะ
ห้า ห้าเลยชัดเจน
ห้า
ห้ามาแรงบ่
ห้านี่เห็นชัดเจนแล้วบ่ครับพ่อ
ครับ 04 05 นี่ก็เห็นชัดหมดน่ะ บัด 535 นี่
ครับ
ทางท้ายนี่ชัดครับ ชัดเจนเลย 535
ครับ
3335 535 เห็นซั่นน่ะ
ครับ
สิเป็นไดเนาะ
ครับผม
พินิจพิจารณาเบิ่ง
ครับ 335 เนาะพ่อเนาะ แล้วก็ 535 04 แล้วก็ 05
05 ครับ
ครับ
เป็นซั่นน่ะ
ขอตรงนี้ห้างวดบ่ครับพ่อ
ห้องห้างวด นี่ถือว่าเป็นงวดแรกซะ
งวดนี้เป็น คือว่าเป็นงวดแรก เป็นครั้งแรกเนาะ
ครับ
นะครับ มาขอกับภูมิ
อันเขาผู้นี้ก็สิเอาน้ำส้มน้ำแดงมาถวายเพิ่น ผลไม้มาถวายเพิ่น
ครับ อันนี้เป็นภูมิหยังก็ต้นนะครับ เมื่อกี้นี่
ต้นกอกคู่
ฮะ
เจ้าแม่ต้นกอก
เจ้าแม่ต้นกอกคู่ อ๋อ เพิ่นเห็นเป็นผู้หญิงผู้ชายย่างบ่ครับ หรือว่า
เออ เห็นผู้หญิงผู้ชายย่าง
ย่างอยู่ต้นกอกนี่บ่ครับ
ย่างยามคืน
ยามมื้อคืนน่ะ อ๋อ
ไปย่างมา
ก็เลยเอา
น้อง
เอาพ่อมาทำพิธีขอเลย
เออ น้องสาวเลยบอกมาทำพิธีขอเพิ่นดู
ครับ
ก็เลยมางวดว่าหั่นล่ะ
แต่ว่าอยู่นี่เพิ่นก็ถืกเลขตลอดมาครับ
ถืกตลอดเด้ครับ จะถืกตลอดเลข ถืกบ่ถืกน้อยก็ถืกหลายตลอด
แม่เพิ่นที่อยู่นี่นอนอยู่นี่บ่ครับ
ครับ นอนนี่นะ
เพิ่นก็ถืกตลอดเลขอะ ถืกดี
บ้านเขาอยู่นั่งในบ้านเพิ่น เขาก็นอนนา
ครับ
อัน หรืออาจนางที่มันตายไปนั่น มันยืมเงินแค่ 70,000 บาทนี่
เนี่ย
มันตาย มันอาจสิมาบอกก็ได้
ครับ
มันว่า อีนางเจ้าติ๊กของหน้าว่าบ่เอานำมึงดอก มึงไปดีสมสุขซะ
ครับ
ตายมันบ่ได้นะ
ครับ เอาคุณพ่อย้ำตัวเลขนะครับ
335 535 0405
335
535
535
0405
0405 นะครับ สำหรับ
ซื้อขึ้นซื้อลงเบิ่ง
แนวทางของคุณพ่อเตียงหรือว่าอาจารย์เตียงนะครับ ทำพิธีขออยู่ที่ภูมิต้นกอกคู่นะครับผม
ภูมิอยู่กับของดีเหรอครับ
ครับผม อ้าว ขอบคุณคุณพ่อเตียงมากๆ ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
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 ครับ